อ่าครับสวัสดีครับอ่าคลิปนี้ก็ จะมาสอนวิธีการประกอบตัวเครื่องนะครับสำหรับลูกค้าที่ อ่าสั่งเครื่องสีข้าว ของทางบริษัทสามยอดมอเตอร์นะครับแล้วก็ทางร้านก็จะส่ง ขนส่งเอกชนไปให้นะครับก็จะแยกชิ้นเป็นบางชิ้นบางส่วนนะครับส่วนที่ มันเกินออกมาจากตัวเครื่องนะครับก็จำเป็นต้องแยกนะครับถ้าเกิดเราไม่แยก ในระหว่างการขนส่งก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะทำให้เกิดการกระแทกแล้วก็เข้าของเสียหายได้ครับก็เลยจำเป็นต้องแยกบางส่วนนะครับอ่ะมาดูอะไรกันเลยครับทีนี้ อ่ะอะไรนะครับอะไรก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับที่แยกไว้นะครับก็ เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเครื่องนี้ก็เป็นตัวเครื่องสำเร็จแล้วนะครับ อ่าตัวเครื่องก็จะอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับอ่ะหมุนดูโดยรอบครับ ผ่านด้านลงด้านหลังเลยนะครับ อ่าตัวเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องอ่า อ่าชัยโยโปรพลัสซูเปอร์เทอร์โบนะครับผม อ่ะมาเข้าวิธีการประกอบกันดีกว่านะครับหลักๆก็จะมีเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองนะครับถ้าทางบ้านมีประเจหรือมีบล็อก ก็เน้นเบอร์สิบกับเบอร์สิบสองนะครับ หรือถ้าไม่มีบล็อกไม่มีอันนี้ก็ใช้ประเจก็ได้นะครับขันแต่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับกับการขันมือนะครับอ่ะมาดูนะครับของผมผม เพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็จะใช้บล็อกกับประเจเป็น ตัวขันนะครับ นะขั้นตอนแรกนะครับก็หาไม้นะครับ หาไม้เพื่อที่จะรองประกอบตัวล้อก่อนนะครับ อืมรองไว้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ทางร้านก็จะมีล้อนี่ที่แยกไว้นะครับสองตัวนะครับไว้ใส่หลังใส่หน้านะครับ อ่า ตัวไหนใส่หลังตัวไหนใส่หน้าก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องว่าตัวนี้ต้องใส่หน้าตัวนี้ต้องใส่หลังเสมอนะครับ มา ทีนี้ก็แต่ละอะไรแต่ละชิ้นก็จะมีน็อตยึดติดไว้ให้นะครับนี่ ทางร้านก็จะใส่น็อตไว้ให้นะครับก็คลายน็อตออกก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมครับเป็นรถเป็นช่องนะครับสองช่อง อ่าสองช่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ อ่าไล่ประกบน็อตก่อน ไล่ประกบตัวนี้ก่อนนะครับนี่ประกบลักษณะนี้ ก็ไล่เอาน็อตใส่นะครับตัวเมียใส่ด้านหลังนะครับ อ่าตัวเมียใส่ใส่ให้เสร็จทั้งสองอันเลยนะครับ อ่าหลังจากใส่เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็ ใช้ประแจขันนะครับทีนี้ใช้ประแจหรือบล็อกก็ได้นะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับ อ่า ทั้งสองฝั่ง นี่จากฝั่งนี้เสร็จนะครับก็ ยกไม้เคลื่อนย้ายไปข้างหลังต่อนะครับ อืม ทีนี้เราก็มารองไม้ด้านหลังกันนะครับ อ่าไม่มีใช้อิฐใช้อะไรก็ได้นะครับรองไว้ ลองยกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับจะมีน็อตเบอร์สิบสองขันติดมานะครับ ก็คลายน็อตออกก่อน ก็เหมือนเดิมครับ อ่า ใส่ให้ตรงนะครับก็ ใส่น็อต ขันไว้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งทางซ้ายและขวานะครับใส่ไว้นี่ ใส่น็อตแล้วก็ ขันไว้นะครับ อ่าแล้วก็ล็อกให้แน่นเช่นเดิมนะครับ อ่าหลังจากแน่นแล้วก็ สามารถถอดไม้ออกได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้แล้วนะครับทีนี้มาประกอบชุดหลังกันก่อนดีกว่า อ่าตัวนี้ก็จะมีน็อตใส่มาให้เช่นกันนะครับเบอร์สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ให้แนะนำให้ อ่าขันฝาออกก่อน อ่าขันฝาออกมาตั้งมาก่อนนะครับ ผมไปหยิบถาดแป๊บนึงอ่าตัวนี้ก็จะเป็นถาดนะครับนี่ถาดบดนะครับถาดบดด้านหลังถาดสามเหลี่ยม ก็จะใส่อยู่ลักษณะนี้ ก็ไล่ถอดน็อตออกก่อนนะครับ ทั้งสี่ตัว สอง สาม สี่ครับ ก็ถาดนะครับทีนี้ ถาดเสียบเข้าไปด้านในนะครับอ่าให้ให้ดูน็อตตรงกันนะครับก็ไล่นะครับเอาน็อตขันนะครับ เสียบจากในออกนอกนะครับตัวผู้เสียบจากในออกนอก อ่าเสียบก็ไล่ขันน็อตทีละตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหลังจากนั้นก็บีบบีบจัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะครับ แล้วก็ใช้ประแจขันเหมือนเดิมนะครับหรือบล็อกขันนะครับ พยายามขันให้แน่นนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ ตัวนี้นะครับ ตัวฝาปิดก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ มาดูต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ อ่าในตัวนั้นก็จะมีนี่นะครับ สองตัวลักษณะนี้นะครับอ่ากล่องก็วางไว้ก่อน ตัวข้างในก็จะมีน็อตสองตัวเหมือนกันนะครับเบอร์สิบสองก็ยกขึ้นให้เกือบสุดก่อนนะครับ ก็จะเป็นช่องนะครับหนึ่งสองสองช่องนี้นะครับเสียบให้ลงในนี้นะครับโดยตัวนี้ต้องอยู่ใต้ใต้ถาดด้านล่างนี้นะครับนี่นี่จะมีถาดนี่เห็นนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านใต้นะครับห้ามอยู่ด้านบนนะครับนี่สอดไว้ด้านใต้อย่างนี้ สอดไว้แล้วก็หาช่องเสียบให้ตรงร่องนะครับอ่า เสียบก็กดลงให้สุด หลังจากนั้นก็ล็อกน็อตเบอร์สิบสองด้านล่างนะครับนี่ ใช้มือหรือใช้ประแจก็ได้นะครับขันเอา ขันให้มันบีบไว้นะครับกัน มันหลุดกันมันหลุดนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ อ่าใส่ไว้ให้มันตรงช่องนะครับอ่าตัวนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวต่อไป อ่ามาดูในส่วนถัดไปนะครับทีนี้ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดกล่องลำเลียงเศษฟางนะครับจะมีอุปกรณ์ที่ถอดแยกมาเช่นกันนะครับ อุปกรณ์ของมันก็จะมีอยู่ประมาณสองตัวนะครับนี่ตัว ถาดรองด้านล่างกับถาดรองด้านบนนะครับอ่าเราจะมาใช้ ใส่ถาดรองด้านบนก่อนนะครับ ก็จะมีน็อต ยึดเบอร์สิบใส่มาสองตัวเหมือนกันนะครับก็แกะออกนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องนะครับหนึ่งช่อง แล้วก็ตัวบนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับนี่ บนหนึ่งล่างหนึ่งนะครับอ่ะมาไล่เสียบกันนะครับ ตัวล่างก็เสียบไว้ประมาณนี้นะครับน็อตตัวผู้เยจากในออกนอกนะครับนี่ ขัน ตัวนี้ก็เยจากบนลงล่างนะครับ นี่ ก็ตัวเมียขาด้านล่างนะครับ จากขันจากบนลงล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้ประเจหรือบล็อกขันเช่นเดิมนะครับล็อกให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกตัวล่างไว้ก่อนนะครับอ่าหลังจากล็อกตัวล่างเสร็จอย่าเพิ่งล็อกตัวบนนะครับ ตัวนี้ก็เขาก็จะพับมาไว้ประมาณนี้นะครับ ฝานี้ก็เอาลงนะครับเอาลงถาดตัวนี้นะครับขอบรางตัวนี้ ขอบรางตัวนี้ต้องอยู่ด้านล่างตัว ตัวนี้นะครับตัวตะแกรงร่อนข้าวนะครับ อ่าบีบให้มันอยู่ด้านล่างก่อนนะครับก็จัดทรงอย่าให้มันชนกันนะครับ อ่าดูอย่าให้ขอบนี้เบียดกันลักษณะนี้นะครับก็ยกขึ้นนิดนึงให้มันห่างกันพอดีนะครับ จากนั้นก็ล็อก ตรงนี้ก็ใช้ประแจล็อกนะครับ อืมใช้ประแจล็อกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยของมันนะครับ นี่ ให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับ ดันให้เสมอกันนะครับ อ่าก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เลย จะไม่ชนไม่เบียดนะครับ ไม่ชนไม่เบียดก็จะพอดีพอดีนะครับ อ่ะมาดูในส่วนตัวล่างนะครับ ทีนี้ อ่าในส่วนตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้ โดยตัวนี้จะมีน็อตมาให้แล้วนะครับ อ่าจะมีน็อตมาให้สองตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็ อ่าใส่ไว้นะครับ ตัวนี้ถ้ามันใส่ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็ดึงกล่องนิดนึงนะครับดึงกล่องออกข้างนิดนึง อ่าก็ไล่ใส่ล็อกน็อตตัวใดตัวหนึ่งก่อน อ่าหลังจากล็อกเสร็จตัวหลังนะครับ ทีนี้ตัวหน้าเสร็จแล้วก็ล็อกตัวหลังนะครับ ตัวหลังถ้าใส่รูน็อตไม่ได้ก็แนะนำให้ดึงตัวกล่องออกมาด้านหน้านิดนึงนะครับ เพื่อจะเสียบน็อตเข้าง่ายขึ้นนะครับ หลังจากร้อยนะครับก็ ใช้ประแจขันนะครับ หรือบล็อกก็ได้นะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัว มาดูในส่วนต่อไปดีกว่านะ ส่วนต่อไปเดี๋ยวจะประกอบ ตัวท่อไซโลนะครับ ชุดท่อไซโลก็จะมี อะไร ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ อ่าตัวท่อไซโลก็จะมีสองตัวนะครับ นี่ จะมีน็อต จะมีน็อตยึดติดมาแล้วนะครับผม ก็ไล่เกะน็อตทุกตัวออกก่อนนะ แล้วก็ค่อย เริ่มใส่นะครับ นี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่เบอร์สิบสี่ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เบอร์สิบเช่นกันนะครับ ก็ต่อนะครับ นี่นะครับ แยกเบอร์สิบไว้ก่อนนะครับตัวท่อก็จะประมาณลักษณะประมาณนี้ นะครับ ปลักกินสองอันนะครับใส่ติดตัวเครื่องอันนึงกับติดข้อต่ออันนึงนะครับนี่ แต่ละอันนะครับปลักกินก็จะเหมือนกันนะครับนี่ตัวกลม กับตัววงรีนะครับตัววงรีจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวกลมจะอยู่ด้านบนลักษณะนี้นี่ตัวกลมนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับ ตั้งไว้ก่อนนะครับ เสียบไปประมาณนี้ แล้วก็ไล่เสียบน็อตนะครับทีนี้เบอร์สิบ เสียบตัวเมียล็อกไว้ก่อนนะครับหลวมๆไว้ก่อนไม่ต้องขันแน่นนะครับ ตัวล่างก็เช่นกันนะครับ นี่เบอร์สิบใส่เข้าไปนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ จัดทรงนะครับให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับ นี่ จากเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ใช้ประเจหรือบล็อกขันเช่นเดิมนะครับ ให้แน่นนะครับ หลังจากแน่นแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่นะครับตัวท่อไซโล อ่ะมาดูในส่วนถัดไปดีกว่านะครับ ในส่วนถัดไปก็จะมีนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ตัวก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับปลักกินก็จะอยู่ลักษณะนี้ ตัวยาวจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวสั้นจะอยู่ด้านบน อ่าจะประกบอยู่ลักษณะนี้นะครับ เอาตัวนี้มาก่อน ทีนี้ก็ อ่าถืออย่างนี้ ใส่ประมาณนี้นะครับใส่น็อตไว้ก่อนตัวหนึ่ง อ่า ไล่ใส่น็อตรวมๆไว้ก่อนนะครับ มา อ่าในส่วน ตัวด้านข้างนะครับทีนี้ ต้องใช้ตัวทีเบอร์สิบยาวๆหรือตัวบล็อกก็ได้นะครับหรือประเจ ประเจขันก็ได้แต่จะ ยากนิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้ตัวบล็อกขันนะครับนี่หนึ่งตัวนะครับ สี่ตัวนะครับ จากนั้นก็ตัวท่อไซโลก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูในส่วนถัดไปนะครับผม ในส่วนถัดไปก็จะเป็นชุดท่อซูเปอร์เทอร์โบนะครับ ชุดท่อซูเปอร์เทอร์โบก็จะอยู่ ประมาณนี้ นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ก็ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งก็ ใช้กิ๊บ ใส่เข้าไปในข้างในก่อน แบบนี้ก็เอาท่อเสียบเข้าไปนะครับ กิ๊บกับท่อเสียบเข้าไปก็ขันล็อกให้แน่นก่อนนะครับ นี่นะครับก็ใช้ ไขควงนะครับ หรือประแจเบอร์เจ็ดก็ได้นะครับ ล็อกให้แน่นนะครับหลังจากล็อกมันแน่นแล้วนะครับ จากล็อกมันแน่นแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ กิ๊บสวมเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับนี่อยู่ลักษณะนี้ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บหนึ่งตัว หลังจากเสียบเสร็จเอาตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับ อ่าเสียบเข้าไปแล้วก็ ดัด ดัดให้มันหมุนมาอยู่ใต้นี้นะครับนี่หมุนมาอยู่ใต้นี้ลักษณะนี้ก่อนนะครับ มาดูด้านนี้นะครับทีนี้ อ่าในส่วนนี้ก็ตัวนี้เราคาไว้ก่อนก็ได้นะครับก็มาใส่ชุดหน้าให้เสร็จก่อนนะครับทีนี้ ชุดหน้าของเราก็จะมี อ่ะมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวฝั่งนั้นมันจะมืดๆหน่อย อ่าชุดหน้าของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีน็อตเบอร์สิบใส่มาให้ทุกตัวแล้วนะครับใส่ตัวถาดรองข้าวสารนะครับนี่จะมีสามตัวนะครับทั้งหมด ก็ไล่ใส่ทีละตัวเลยนะครับ อ่าใส่ตั้งแต่ตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะมีหนึ่งสองสามมีปมสามปมนะครับ ตัวบนก็จะไม่มีปมนะครับ ทำมาไว้เพื่อจำง่ายนะครับ ก็เกะน็อตก่อน ดับเลข หนึ่ง สอง อ่าตัวนี้ก็จะมีเห็นไหมครับ มีรูใส่น็อตนะครับก็ตัวถาดจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างรางตัวนี้นะครับ เสียบด้านล่างไว้ลักษณะนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านนอกด้านล่างนะครับ อ่าก็ไล่ใส่น็อตนะครับทีนี้ อ่าไล่ใส่น็อต ให้เสร็จทุกตัวก่อนนะครับ อ่าไล่ใส่เสร็จก็ดึงนิดนึงนะครับอย่าให้มันนอนจนเกินไปนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบขันนะครับทีนี้ อ่าล็อกให้แน่นเช่นเดิม อ่าจากแน่นแล้วก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ต่อนะครับ นี่ตัวนี้ก็ อ่าเห็นไหมครับจะมีช่องเล็กๆนิดเดียวครับตรงนี้อ่าเสียบไว้ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างนะครับห้ามอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับอยู่ด้านบนจะใส่น็อตไม่ได้ อ่าจะอยู่ด้านล่างก่อน เบอร์สิบใส่ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าแล้วก็ไล่ จัดนะครับจัดให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ทั้งสองฝั่งอ่าจะแน่นประมาณนี้แล้ว อ่าในส่วนตัวต่อไปนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ไล่แกะน็อตเหมือนเดิมนะครับไล่แกะน็อตไล่ขันนะครับจะเป็นเบอร์สิบนะครับชุดนี้ นี่ไล่แกะน็อตไล่ขันนะครับทีนี้ ใส่ไว้ลักษณะนี้เสียบเข้าไป น็อตตัวเมียขัน อ่ะ จากนั้นก็ เหมือนเดิมครับจัดให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับ จัดให้เข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ล็อกไว้เช่นเดิมนะครับ นี่ แน่นแล้วนะครับอ่ามาดูในส่วนที่เราทำค้างไว้นะครับเมื่อกี้ตัวนี้นะครับเราปล่อยทิ้งไว้ก็ เอามาลอดไว้ใต้นี้นะครับนี่ลอดไว้ลอดไว้ใต้ใต้รางนี้นะครับลอดไว้ลักษณะนี้ห้ามตัวนี้ห้ามขี่บนนะครับ ก็ลอดไว้ใต้ราง อ่าลงไปใต้รางแล้วก็อ่ะก้มดูด้านล่างนะครับ ทีนี้ ตัวล่างเห็นไหมครับ จะมีรางสีแดงนี่ ก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้เกี่ยวกับรางไว้นะครับอ่าเกี่ยวไว้ แล้วก็มาดูด้านบนนะครับ ทีนี้อ่ะมาถ่ายด้านบนลักษณะนี้ ถ่ายแนวนี้ อ่ามาดูด้านบนนะครับ ทีนี้ลักษณะนี้ ตัวนี้นะครับ ห้ามอยู่เลยมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ห้ามอยู่เลยมาอย่างนี้นะครับ ก็ไล่จัดจัดดูนะครับ นี่ต้อง ปากนี้ต้องออกนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ด้านล่างถาดเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป่าลม ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ มันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่นะครับ ก็ไล่เอาน็อตเบอร์สิบขันนะครับ ทีนี้ ขันล็อกให้แน่นนะครับ อ่าจากล็อกแน่นแล้วก็ดัด จัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยของมันนะครับ นี่ จากเข้ารูปเข้ารอยเสร็จ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ามีอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวท้ายนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์ควบคุมการทำงานของเครื่องนะครับ อ่าสวิตช์ก็ ใส่ไว้ลักษณะนี้นะครับ นี่จะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ มีน็อต ใส่ไว้แล้วนะครับหนึ่งตัว สวิตช์ก็ แกะน็อตออกก่อนนะครับ ปิดน็อต อ่าแล้วก็เอาสวิตช์เสียบเข้าไปนะครับข้างบนจะเป็นรูน็อตนะครับ อ่านี่นะครับ ให้ช่องรูน็อตตรงกันนะครับ เสียบเข้าไป ปั๊บ น็อตใส่ไขควงไว้นะครับ อ่าจากนั้นแล้วก็ นี่นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้ว นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ตัวเครื่องก็ เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ตัว เครื่องสีข้าวชโยโปรพัทซูเปอร์เทอร์โบนะครับ อ่า วันนี้ก็ต้องขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ